อ๋อ ต่อต่อ <laughs> ว่างั้น คุณเอามีดขึ้นให้กันจนเมื่อย เอาได้มีดแล้วห้านละบาดนี่ ห้านงามไหมล่ะ แม่งแตกออกมาบักหลายเลยมิมแบบนี้อุ้ยแม่มันแตก บินยุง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 
แตกสักมันตัวเริ่มแตก
โอ้ยแม่มันแม่มิมแตกบักหลาย แตกเต็มเลยบาน แม่เลี้ยวเห็นก็สิเห็นแม่มิมแล้วครับ แตกออกงงงงในห้างเลย เขาไก่บ่ได้แล้วมันบินมาทางกูและบาดเออ
บ่ตอดง่ายๆดอก
ถอยแล้วครับถอย
ไก่เด้อ
ฮะ
ไก่เด้อตัวไปตัวมัน
ที่บินมาทางกูกูจะเลียนแล้ว มันเป็นตะขาดบ่หรอกงาใหม่มึงอ่ะ มันหนักพังนั่นนี่มันขาดหักอยู่ดอก
บ่ให้ขาดตุบเลยให้มันเกงเลยเลย
เออให้มันเกะลงเกะลงพอซับพอฟัน อุ้ยแตกออกบักไหลนั่นเกะเกะลงแล้ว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 มิมมิมมิม
ตัดตัดเอาตัดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เมียมันหายก่อน อุ้ยเมียมันมาบักไหลเลย
มาตอดดอกมันกล้าตอดดอก
เห็นเลยครับนั่นเหลืองๆนั่นแม่นว่านี่นี่นี่เห็นแล้วหางมิมนี่นี่นี่เหลืองๆนี่ โอ้ยหางบักไงแต่ว่าบ่กล้าเข้าใกล้เด้อกู แม่มันหลายโพดแม่งบินยึงยึงยึงอยู่ มึงลงทางต้นมันตีละมึงอย่าลงทาง ไอ้นี่
ว่าเดี๋ยวท่านเบิ่งสถานการณ์กัน
ลงทางต้นลงทางไอ้ไม่ มันสิพามึงหัก
เบิ่งสถานการณ์
ลงทางต้นลงทางต้น
เงียบสงบยัง
แม่มันไปทางไหนไปเนี่ยล่ะบุบ่หูเพื่อน
เที่ยวเนี่ยมาตายเราสวยเนี่ยกันใกล้กันเลยหักงาเลย
บ่บ่เอาไว้หั่นแหละ เดี๋ยวจักพักหนึ่งค่อยไปเอาให้มันแม่มันหายก่อน อุ้ยเหลืองบักเหลืองไงเลยวะ
น้ำหัวหัวหัวใหญ่ขอเบิ่งอยู่อมน้ำหัวน้ำมัน
เห็นบ่ครับนี่มิมโอ้ยหัวบักไงแต่บ่กล้าเข้าใกล้วะ แม่มัน แม่มันหลายโพด
เอ้ย เอาเขียนน้อมมีก็ได้
เอา เอาลงมาแล้วก็ยังบ่ทันกล้าเข้าใกล้
เดี๋ยวอยู่ นี่มันยังเสียอยู่
แม่มันแต่งงงๆ <laughs> เอาละมึงเอาละ
มันบ่หนีง่ายเลยคันเฮาบ่เอาเลย
เอาเลยมึงก็ลงมาเอาตีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนึง
ลงต้นไม้ เอาคนตัดกันนะลงต้นไม้พอได้อยู่ ค่อยๆลง ซื้อแล้วบันไดมาบ่ได้ใส่ประโยชน์จากบันไดเลยนี่ว่า เอาบันไดมายกหน้ายกหลังให้มันเมื่อยทั้งคู่ เห็นบ่ครับ ฮังหมิ่มเหลืองๆเห็นบ่ นี่ครับฮังมันเหลืองๆอยู่หน่อยๆมันไงแหละแต่ว่าเขาอยู่ใกล้เลยเห็นหน่อยๆ คันใส่จานก็สิ ได้ประมาณ ถ้วยเหลี่ยมถ้วย นกไอ้เหี้ยถ้วยเหลี่ยมนกแก้วอะ เสียเต็มถ้วยพอดีเลย เบิ่งส่ง เอาเสือกลงมาแล้วมันเสือกมันหอยอยู่หั่น อยู่มือมึงจับมันแหละย้อนลงมาเสือกมันขังอยู่แถวนั้นเออ หาได้ใส่ประโยชน์รถใส่ เอาแม่มันหายยังใส่แม่มันหายหมดละตัว
เออเดี๋ยวนี่ละมันกาดตอดไปดอก หายบ่หายจับจับมันโดนละ
ไงมึงต้องหัก งามันหาแนวขีบงางามๆเอาละครับผมย่างเข้ามาเรื่อยๆละมาไกลๆเห็นมิมละ หน่วยกาใต้กันละกูก็ได้นี่ โอ้ห้างว่าไงนี่ แต่แม่มันก็บินยิงยงอยู่
อยู่ซื่อได
นี่นี่ซื้อนี่ นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
นี่คือมิมนะฮังมิมฮังมิม มาเอาเอินเพิก <laughs> ห้วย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  เอ้ยได้แล้ว
อ๋อถือเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถือไปมันเลย ไป
โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับนี่ได้แล้วฮังมิมฮังเป็นไงเลย
โอ้ยเหนื่อย
สุดยอด
เอาใหม่ก็ได้
เมื่อยปะ
เมื่อยเมื่อยครับผมเมื่อยครับขอบคุณครับคลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ทอดโคตรทอดเราหด <laughs> คลิปหน้าจะสิเอาอย่างพวกเอาแต่ของธรรมชาติครับเรียนทางธรรมชาติสิบ่เบียดเบียนอย่างอื่น ขอบคุณครับผมแค่นี้นะ
กว่าที่พ่อมิมหาจนเมื่อยเลยนี่หาอยู่สามมือยังเห็นห้างนี่
หายสามมือยังพอครับผมแค่นี้นะครับคลิปนี้กด
โอเคครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้พร้อมด้วย
ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมนะครับอย่าลืม กดติดตามป๋าเขิ่ง ช่องของป๋าเขิ่งโดยตรงครับโอเคครับสวัสดีครับ